ครับก็ สวัสดีบรรดา FC ของ วีระรถไถฟอร์ดสารพัดช่างนะครับ เบอร์ครับ 062 949 7908 ครับ อยู่หมู่ที่ 10 นะครับ หมู่ที่ 10 บ้านแคทราย ตำบลอุดมธัญญาอำเภอตากฟ้า จังหวัดนครสวรรค์ นะครับ ก็รายงานตัวเนาะก็น่าจะมีอย่างนี้ ครับนี่วันนี้ก็ มีชิวเดอร์ครับ FC จังหวัดใกล้เคียงเข็นมาให้เช็ค นะครับเช็คพวกนี้นะครับเนาะเช็คบนล่างทั้งสองข้างเลย อันนี้มันสึกจัดครับต้องกึ่งสวมบูทใหม่ นะครับ แต่ไอ้พวกกากบาทยังดีครับไม่ต้องเปลี่ยนครับ เปลี่ยนซีลทุกตัว นะครับซีลที่มีเปลี่ยนทุกตัว เปลี่ยน เนาะแล้วก็เปลี่ยนบูทคางหมูบูท ก้นอ่าง นะครับปกติเนาะถ้าใครใช้ชิวเดอร์อยู่สักวันนี้คุยกันสำหรับสายชิวเนาะชิวอะไรชิวเดอร์ เนาะถ้าใครใช้ชิวเดอร์อยู่จะรู้ว่า นะครับ ข้างซ้ายมันเติมน้ำมันได้เนาะแต่ข้างขวาคือข้างเนี้ย มันจะมีหัวอัดจระบี นะครับใช้หัวอัดจระบีครับข้างนี้มาเนาะครับเจ้าของก็ไม่รู้ว่ามี ก็ถอดออกมาลูกปืนกรงนกไหลโลเละเลยเนาะ ผมก็เลยนึกไปนึกมาเอ๊ะมันมีดอกมีอะไรอยู่เนาะเราก็ ลองทำให้มันเหมือนไม่เหมือนชาวบ้านที่จะเป็นยังไง เนาะผมก็เลยเจาะ เติมน้ำมันครับนี่ครับตัวนี้ครับตัวนี้คือตัวเติม นะครับเติมประมาณ 2-3 ลิตรเนาะเดี๋ยวเวลาเราไถบุกไถอะไรเวลาตะแคงเนี่ยมันจะไหลมางี้เองเพราะว่ามันมีซีลเหมือนกันทั้งสองข้างครับแต่ข้างเนี้ยคือจระบีเราอัดมันก็จะได้ดีอยู่ที่แรก นะครับบางครั้งลืมบางครั้งอะไรไปเนี่ยครับพอมันหมดไปมันก็แห้งมันไม่เหมือนดุมล้อครับถ้าดุมล้อ นะครับ ดุมล้อมันมีที่จำกัดไอ้อย่างนี้ถ้าจะใส่ให้เต็มน่าจะเป็น10 โลเนาะ ครับ ก็เลยเจาะรูครับจะตามเกลียวเติมตรงนี้ครับและเจาะรูระบายให้พร้อมนะครับเจาะรูระบายให้พร้อม มีรูถ่ายให้พร้อม รูระบายนี่ ประมาณ2 หุนครึ่งเนาะรูถ่ายนี่3 หุน อันนี้เป็นน็อตมิลครับน็อต16 มิล เกลียว 1.5 นะครับก็เป็นอันเรียบร้อยครับตอนนี้ก็มีเจ้าของเขาก็ พกจระบีมาด้วยเนาะจระบี ใส่ล้อ นะกระป๋องเขียวๆครับจระบีล้ออีโน่ นะครับ อันนี้ผมก็ถามว่าจะทำใช้เองหรือจะทำให้ลูกน้องใช้ นะครับเขาบอกว่าเจ้าของใช้เองถ้าเจ้าของใช้เอง เอาจาระบีกลับไปเลยครับเติมน้ำมันดีกว่า เนาะเพราะว่าเจ้าของใช้เองนี่ก็จะแต่ถ้าทำให้ลูกน้องใช้ผมแนะนำให้ใส่จาระบี เนาะแต่ไม่ใช่ว่าไปเอากาตุเคเอาเทนอะไรใส่นะครับคือใส่ให้มันมีระดับหน่อย นะครับจาระบีฮีโน่ครับป๋องก็หลายตั้งบาทอยู่ครับ600ทั้งหมดนี้ว่า600กว่า ผมก็ไม่ได้เช็คราคามานานแล้ว นะครับก็เติมน้ำมันเหมือนเดิมครับเติมให้เรียบร้อยนี่น้ำมันนี่ก็เติมไปมันจะพอดีครับปกติถ้าเราเติมข้างนู้นนะมันจะเหลืออยู่ประมาณ2 ลิตร ผมก็เลยเติมใส่ไปให้นี่มันไม่ถึงลูกดีผมพอดีผมมีเหลืออยู่ก็เอาใส่ ไปให้เต็มครับทำหัวอัดให้พร้อมครับเนี่ยเนาะ ทำหัวอัดบนล่างครับของมันนี่บางทีก็ผีเข้าผีออกครับแต่ถ้าใช้ไปนานแล้วถั่วของมันของเดิมนี่ รุ่นนี้รุ่นหัวไม่จีบเนาะผมก็แปลกใจว่าไอ้รุ่นนี้ มันทำไมหัวอัดมันอยู่ข้างหน้าเนาะแต่ถ้าเป็นรุ่นหัวจีบไอ้หัวอัดแบบนี้มันจะอยู่ข้างหลังครับ เนาะมันจะอยู่ข้างหลังครับก็สร้างครับงานสร้างครับแผ่น นะครับทำจากเหล็กซิงค์อย่างดีนะครับ เจาะรู น็อตอัดครับ เจาะรูแล้วก็ใช้น็อตมันเป็นน็อตมิลเนาะ แต่นี้มันหาเกลียวใส่ไม่ได้ตัวตาผมมีครับแต่เหล็กมันบางเลยแหละ ไม่ได้ผมก็เลย ครับวิธีการคือใช้น็อตเกลียวหยาบเกลียวละเอียดครับน็อตสามหุนเกลียวละเอียดครับ ตาบนำสักหน่อยหนึ่งพอเราใส่หัวอัดจระบีไปได้แล้วก็ เอาน็อตนะ อัดเลยครับมันจะฝืดใช่ไหมครับเพราะเกลียวมันไม่เหมือนกัน ที่ทำไมผมทำแบบนั้นเนาะเพราะว่า มันจะได้ไม่คลายครับเนาะไม่คลายเด็ดขาดครับเพราะมันปีนพูดง่ายมันปีนเกลียวกันอยู่อะ ถ้ามันเกิดมันเสียมันหายครับก็เปลี่ยนมันเป็นงอ95องศา ไอ้45องศา นะครับถ้ามันอัดไม่เข้าอะไรก็เปลี่ยนหัวเล็กที่มันอยู่ข้างบนมันเป็น2ท่อนครับก็เปลี่ยนเอา นะครับก็ทำไปแบบสุดเสียงสั่งฝรั่งดองแล้วเนาะเท่าที่วีระจะมีความสามารถครับ แต่สภาพยังดีครับตัวนี้เฟืองข้างในแต่อันนี้หลวมมากเลยครับ สรุปแล้วต้องตีบูทก็พอดี ยกไปให้เพื่อนกัน หูเพื่อนกันนะเนาะบอกวัดเลย นะครับตัวเนี้ย นะครับถ้ามันหลวมจัดใครที่ใช้อยู่นะครับถ้ามันหลวมจัดนะครับ ท่านเอาไปให้โรงกลึงเลยครับแล้วให้ไปให้เขากลึงวัดเลยครับวัดด้านนอกไอ้วัดเนี่ยมันเท่าไหร่แล้วให้เขาสวมบูทและไอ้ตัวถ้วยเนี่ยครับไอ้ตัวที่ใส่ถ้วยเนี่ยครับไม่ต้องไปพอกครับกลึงให้เล็กลงแต่ให้โตกว่าลูกหมากหน่อยนึงให้มันดันขึ้นมาผ่านไอ้ตัวนี้มาได้ครับถ้าผมทำแบบนั้นเนี่ย แน่นตึ๊บครับบูทหนาด้วยมีเนื้อให้เราเชื่อมพูดง่ายๆถ้ามันบางจัด นะครับถ้ามันบางจัดเราเชื่อมมันจะทะลุ ใช้ลวดครับซื้อมากล่องเลยน่าจะเห็น เดี๋ยวเยียๆนะครับ นี่ครับเชื่อมข้างบนนี่ผมก็เชื่อมครับเนี่ย เนาะจัดการเลยครับเนาะให้เรียบร้อย หลายคนสงสัยว่าด้านบนผมเชื่อมอย่างนั้นแล้วเวลามันหลวมจะทำไงก็เปิดฝานี่ออกมาครับ แล้วก็ตัด แผ่นเหล็กกันเนาะมิล2 มิลมิลครึ่งอะไรก็ว่ากันไปครับ ให้มันพอดีให้มัน โตพอๆไอ้แกนที่นะฮะให้มันพลุกข้างในได้ครับเนาะแล้วก็ ซับแล้วก็อัดเข้าไปครับไอ้ตัวนี้มันจะดันขึ้นมาได้ครับมันก็ตึง นะครับไม่งั้นเอาไม่อยู่ครับไม่ไอ้ข้างบนยังไงก็เอาไม่อยู่ครับน็อตเพราะมันมีเกลียวอยู่หน่อยเดียวเองอะ เนาะ อะไรมันจะมาสู้มันมนุษย์เนาะ ครับก็คลิปนี้ว่าจะเอาสั้นๆหน่อยครับ ยังวางเอเล่อยู่นี่ นั่นนึงครับ เสร็จเผาหน้าแล้วเดี๋ยวจะเก็บไอ้ฝาไฮครับเพราะว่ามันเป็นรุ่น 7610S ครับ มังรอไปหลายบาทแล้วเสียงว่า ยกไม่ขึ้นปั๊บเปลี่ยน ปั๊มขาวเลยสรุปแล้วคือเก่าผมมาอัดดูสรุปแล้วแผกวาล์วรั่วครับเจ้าของไปซื้อมาแล้ว ยังไม่ได้ใส่ บอกไหนๆได้มาแล้วเดี๋ยวผมก็จะกึงใส่ซีลไปให้เลย เนาะทุกอย่างเขาเปลี่ยนมาหมดแล้วไม่รู้จริงไม่จริงนะเจ้าของเขาบอกว่าเล่นกันมาน่าจะเป็นช่างหัวมันนะเนาะ รอบๆหมู่บ้าน บอกไม่หายเดี๋ยวดูสิ ว่ามันจะหายไหมมาถึงวีระแล้วเนี่ยมันอาการ นั่นมันจะหายไหมบอกผมก็บอกเขาบอกถ้ามันใช้ไม่ได้ผมไม่เอาตังค์ว่างั้นไม่เอาค่าแรง เนาะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนเนาะก็ ย้ำอีกครั้งนะครับเนาะ 0629497908 ครับบ้านแขทรายครับตำบลอุดมธัญญาอำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์โชคดีมีชัยทุกท่านสวัสดีครับ